อ่า สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ บัสครับผม อยู่ช่อง Akkarapan channel เพิ่งไปขอซื้อขนมกับน้ำอยู่นะครับ เนี่ยกำลังจะเข้าบ้านนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวมีคนสงสัยหมวกตัวนี้มาจากไหนนะทำเองทำเอง
เราต้องอย่าพูดถึงเรื่องกันเดตอนนี้ไม่ได้เป็นไรกันทั้งไอ้น้องไอ้น้องกันเดตว่าใส่ตัวมันเป็นนางฟ้าที่ไม่มีปีกจะไปกลัวมันทำไมนะเฮ้ยสวัสดีครับ
ทำเอง ไม่เหมือนไม่เหมือน อะไรก็ห้องกูไม่ได้หันมาได้ที่อยู่ดิ
พี่พี่
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe
พี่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  กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะพี่บา
พี่พี่พี่ พี่พี่บาพี่บากดกระดิ่งกูกิ้ง
พี่บาพี่บาสพี่บาส
อะไร
ฮ่ามันคือสมอง
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้กวนตีน กวนตีนไอ้กวนตีน
สมอง
นะครับผมนู่นนะครับเราเข้าบ้านแล้วเพราะว่าเนี่ยพ่อผมยังไม่มาเลยดูดิ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันครับผมขออนุญาตสักครู่ เอาละครับก็ เมื่อกี้ไปซื้อขนมมาก็นั่นแหละครับ เดี๋ยววันนี้นะครับถ่ายทำรายการเฮฮาภาษาตากันอย่างที่เราบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ เล่นเกม Coin Master ไปก็เลยลืมบอกไปว่าวันนี้จะถ่ายชดเชยให้สำหรับวันนี้ เราจะมาพูดถึง คามิคามิโอชิของผมก็แล้วกันวันนี้นะครับผม พี่เชอร์ครับผม cherprangbnk48 กัปตันวงของ บี เอ็น เค สี่สิบแปด คนแรกเลย นะครับผมติดมาตั้งแต่นู่นเลยสมัยตอนที่เดบิวต์นะครับคุณผู้ชม มาทางสูตรก็ตอนคุกกี้แหละ เดี๋ยววันนี้จะให้คุณผู้ชมพาไป ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู damage ผมดูซิว่าผมจะทน damage ของพี่เชอร์เขาได้หรือเปล่าซึ่งผมผ่านผ่านไปประมาณ สี่ห้า ปีได้แล้วมั้ง ไม่รู้ยังทนได้อยู่หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยว แป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเพื่อนผมโทรมาฮะ ขออนุญาตสักครู่ ขออนุญาตสักครู่ครับผมเฮ้ย อ่ะกลับมากันต่อครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ก็เอ้าอีเหี้ยแยะอีแยะ นะครับเมื่อกี้ก็ เดี๋ยว คุณผู้ชมเมื่อกี้ก็ ขออภัยด้วยเมื่อกี้ กล้องมันไม่ได้อันนั้นเอาไว้เมื่อกี้เพื่อนผมโทรมาเพื่อนผมโทรมาก็เลยต้องไปรับสายเพื่อนอ่ะ เข้าเรื่องกันต่อ เข้าเรื่องกันต่อคุณผู้ชม เรื่องของ damage นะครับของพี่เชอร์เขาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหาก่อน ระหว่างนี้ก็คุณผู้ชมถ้าใครมีคลิปอะไรหรืออยากจะให้ผมนะครับ ได้ react damage ของใครนะครับใน บี เอ็น เค สี่สิบแปด หรือ ซี จี สี่สิบแปด ก็ได้นะคุณผู้ชม สามารถมาบอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ และผมจะมาทำในรายการ เฮฮาภาษาโอตาตรงนี้นะครับ คือเมื่อกี้เพื่อนผมโทรมาจนผมลืมไปเลยว่าผมจะพิมพ์อะไรต่อเลย <laughs> ขอไปด้วยคุณผู้ชมอ่ะมา วันนี้ เมื่อกี้อย่างที่เราบอกครับช่อง Akkarapan channel เรามีอะไรที่มันดีที่สุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น มาดูกัน เอาอะไรดีวะ เอาอันนี้แหละครับเอาอันนี้แหละคุณผู้ชมไปเริ่มเลยขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะขออนุญาตด้วย เมื่อกี้ผมไปดูว่าเอารูปพ่อผมมายังนะ ดูอันนี้กันแน่
สวัสดี
โอ้ยเอาจบ เล่นเดี๋ยวไม่มีปัญหาอะไร
ถ้าอะไรดี อะไรดีเออ หัวใจได้ไหมคะ หัวใจค่ะ
ระหว่างนี้ผมก็ดูนะเนาะอันนี้เป็นภาพจากงานทูช็อตคุณผู้ชม
อ่า หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยชอบปะ
ขนาดไอ้คนถ่ายเมื่อกี้ยังเขินเลยคุณผู้ชมไอ้คนถ่ายยังเขินอะ
อ้อยออกชน ออกทางไหนอ่ะอ๋อทาง
เชื่อดิ ไอ้อย่างที่สอง ทุกวันนี้อันนี้ที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนลุคของตัวเอง
ต้องตาเหรอ
อ่านไปตั้งนานเราก็เพิ่งได้ได้อะไรเห็นแล้วเนาะ ได้เหลือหมด อันนี้ก็มาจากงานทูสอนเหมือนกันครับคุณผู้ชมเพราะว่าภาพที่ทั้งหมดก็จะเป็นภาพจากงานทูสอนหมดเลย นะครับผมดูสิ คุณผู้ชมน่ารัก คือได้เห็นภาพจากงานทูสอนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปมันกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ my god หกนาที เพราะฉะนั้น ผมจะหยุดตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะไปดูอันอื่นหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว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  ครั้งที่แล้วนะโดนคันนี้กับฟอร์จูนไปไม่ทันไรเลยนะคุณผู้ชมคือจริงๆมันหายเร็วมากเลยสำหรับผมนะแต่เจอแคปเชอร์มาแบบนี้ หายไปนานก็เป็นอย่างนี้เนาะ ผมกลับดอมบ้านได้ไม่ทันอ่ะ จริง อันนี้นะครับรู้สึกจะเป็นเทปจากรายการครัวคุณไข่นะครับของพี่ไข่มุก เวียงเคเฟเรก นะครับตอนนั้นพี่เชอไปร่วมรายการด้วยไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงไปดูกัน แต่ผมโดนได้เหมือนนี้ไปละ ไม่ได้มาก
ดูท่าพี่เชอร์นะเวลาฟินทำท่าฟิน ท่าฟิน
ดุกดิกดุกดิก
ครัวคุณไข่ ป้อนพี่เชอร์ป้อนพี่เชอร์
งาม
ตา ยคนดูตาย หัวเราะแบบอร่อยอร่อยค่ะพี่เชอ
อย่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอร่อย
เธอขอไอ้สองนิ้วเมื่อกี้หน่อยอ่าโอเค
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นจากตอนที่พี่เขาไปเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผม
เต็มตัวสวยๆมานะ
ตกใจ
ค่ะเล่นต่อ
โอ้ผมมาแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวเอาไปที่ผมให้มาดู ใครเห็นช็อตเมื่อกี้บ้างครับคุณผู้ชมใครเห็นช็อตเมื่อกี้บ้าง คุณน่าจะตายเหมือนผมนะคุณผู้ชม รู้สึกคลิปจะยาวมากเลยนะหกนาทีนะคุณผู้ชม ไม่รู้ตอนตัดต่อมันจะได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเยอะไปละเยอะไปละ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่ member ไปทำอะไรสักอย่างในพิเศษแน่แน่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมพี่เชอร์งง พี่เชอร์งงนะครับ ขออภัยขออภัยนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ไอ้แถบสัญญาณเตือนมันแจ้ง อันนี้น่าจะเป็นตอนที่ อันนี้นะครับน่าจะเป็นตอนที่พี่เขาไปแสดงหนังเรื่องโฮสเตย์คุณผู้ชมจำได้ไหม โฮสเตย์พี่เชอร์เขาไปเล่นด้วยในกับทาง จี ที เอช แล้วที่เห็นครับเห็นนาฬิกาทรายไหม อันนั้นเป็นทาง ที ที เอช เขาให้มานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราดูปฏิกิริยาครับ แล้วก็ไปกู stop ตรงนี้วะ <laughs> จะถามจริงเฮ้ยถามจริง เดี๋ยวเดี๋ยวกูดาวก่อนกูดาวกูดาวก่อน อ๋อ ไม่เอ้ยเล่นกูเลยขนาดนี้เลยเลยวะ
นะ มาขอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเลยพอเลยพอก่อน
ฝันดีนะครับ
เดี๋ยว
ฝันดีนะ
ผมว่าผมว่าผม
ดีนะทุกคน
ผมลืมเปิดพัดลมอะไรเปล่าวะเดี๋ยวก่อนนะทำไมกูรู้สึกร้อนๆ
เราแชร์น้องๆพรุ่งนี้ด้วยอย่าลืมไปชมน้องๆจ้ะ 꿈을 꾸네. 설레는 네 마음 가득히 널 바라보네. 두근대는 마음 모르게.
หยุดหยุดพอเลยพอเลยไม่ไหวแล้วจริงๆนี่ผ่านไปประมาณสักสองสี่เดือนสามสี่เดือนได้มั้งที่ผมไปติด ซี จี เอ็ม มาเนี่ยแล้วพอมากลับมาที่ บี เอ็น เค จบเลยคุณผู้ชมโอ้ my god ขออนุญาตนะครับไปปิดปิดรายการแบบผู้ดีอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผม จบไปแล้วสำหรับรายการของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับ วันนี้กลับมา คราวนี้ก็น่าจะสมใจกับคุณผู้ชมแล้วนะเราขอโทษกับเรื่องเมื่อวานด้วยเนาะที่ เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Akkarapan channel นะครับก็จะได้ ส่งตรงถึงมือคุณทันที และสามารถดูคลิปได้เพิ่มไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ก็เช่นเดิมอย่างกับเทปที่แล้วนะครับ ใส่สูทปิดรายการ ส่วนหมวกนี่ครับ หมวกนี้เป็นหมวกที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเองเป็นหมวก The Comedian นี่จะเห็นโลโก้ The Comedian Thailand อยู่นี่เลยนี่นะครับ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าแล้วทำไมพี่ติดโลโก้ The Comedian ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีคำตอบให้นะครับ ว่าทำไมผมถึงนำโลโก้ The Comedian ติดบนหมวกนี้ด้วย แล้วทำไมถึงทำหมวกนี้ เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันในเทปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบได้ใหม่ในเทปหน้านะครับ กับรายการเฮฮาภาษาโอตะทุกวันเสาร์นะครับ ทาง ช่อง Akkarapan channel นะครับผมสำหรับวันนี้บัส Akkarapan channel ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วหวังว่าทุกคนจะมีความสุขครับ สวัสดีครับผมเจอกัน